จิ้ม้ามองเกาเลยจ้มวน้อโอ้ มันจะชีเขาซอยหมู่ีเขายัางสิไปเบิดพืขึ้นรถชีมันเพโอ้ยยย<ม>ยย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 ่ยกยยยยขยยยขยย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 ัยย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 ยเยยยยว้นนะจะยยยยแยยยยยยต่ยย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 ยจยยยายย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 ข่ยยเยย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 ยอยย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 ย บาดเบียดจุ้งกันก็อมาคืนหอดแต่เคือโอ้แต่ผู้เพื่อนมาเหตุเอ้อไปเฮ็ดเบียดมันเลวตายมันแท้มัอนจุ้งกันแล้วมันก็จะพาบำบัดอุ้ยเด็มือนึ่งนยังูมูกันงูมูเ้ยมันมูคักมูแน่ขุนก็คืนคือมาไปนอ่นน้ำมูขุนหิวเขาก็มาถามกินน้ำมูขุนกับมูขันดีหลไยเจ้าพวกเขาใจเลยเขาใจอยัง เดี๋ยวยังกินเขาไมา่มีหรอกก็บากินน้ำเ,นเนขาแมายย่มาถามกินยังอยู่งั้นโอ้เท่าดีเมาพานี่วัตจะเช็ดเนี่ยกินถ่ายนี่กินมาหายถามกินน้ำข่อยเทศเนี้ยมูเจ้าดีจะเขาบกินน้ำมูเจ้าเดี๋ยแล้วเราหอบพาไปนอนน้ำเขาคนเด้อเกิบเลินไปใช้เกิดพี่เนี่ยไปก็ใช้เกิบ,ไ,ไ,ปไ,กบไปอยัวเดินไปที่เนี่ยเกิบเกิบเนี้ยถ้าจะมีทางเดียว เอาเอาไปทิ้มสายเกิบนะมันมันสองขางมันก็มีขางดี่ลระบ้านไงโอ้นอคนแนวนี้ก็จักมีนอไปนั่งหาทำไมเกิบแน้วไปนั่งหามนาะไปเกิบมาฆหาก็คือ,อให้มือว่นนี่เอง